สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขกางเกงยีนนะคะ กางเกงยีนตัวนี้มีความพิเศษคือมีรอยฟอกตะเข็บด้านข้างนะคะ แต่ว่าลูกค้าให้เราเอาขนาดเอวเข้าทั้งหมด 4 นิ้วค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำค่ะว่าเวลาเราแก้ไขแล้วหมุดกระเป๋าแล้วก็ตะเข็บด้านข้างยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มทำเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเลาะจากจุดนี้นะคะ วนมาหาจุดนี้นะ เราเลาะขอบออกก่อนนะคะ เราเริ่มเลาะกันเลยค่ะ เลาะหูเลาะขอบออกให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราเลาะออกมาให้ได้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราเลาะขอบได้ลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาวัดขนาดที่เราต้องการแก้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากวัดตำแหน่งของสะโพกที่เราต้องการแก้เข้าก่อนนะคะ เรามาร์กตำแหน่งไว้ก่อนนะ แล้วเราก็วัดขนาดที่เราต้องการจะเอาสะโพกเข้าค่ะ วัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการแก้เข้านะคะ อันนี้น้าขวัญขีดผิดนะ เดี๋ยวน้าขวัญวัดใหม่อีกรอบนึงค่ะ เราก็วัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการเอาสะโพกเข้าเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกข้างหนึ่งเราก็วัดให้ได้ขนาดเท่ากันค่ะ สมมุตินะคะว่าสะโพกของกางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราเอาเข้า2นิ้ว เราก็แบ่ง2ข้างนะคะ ข้างละ1นิ้วนะ เรามาร์กตำแหน่งไว้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ พอเราได้ขนาดสะโพกที่เราต้องการจะแก้เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูนะคะว่าเราจะแก้จากเอวผ่านสะโพกแล้วก็ไปถึงช่วงขาค่ะ ประมาณไหน วิธีการดูว่าเราจะแก้ขนาดไหนสวยนะคะ ก็คือเราจะต้องให้ลูกค้าลองใส่นะ อันนี้น้าขวัญให้ลูกค้าลองใส่แล้วค่ะ แล้วเราก็มาร์กตำแหน่งไว้นะคะ ว่าเราจะแก้มาถึงจุดไหนนะคะ พอเราวัดขนาดได้ข้างหนึ่งลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็มาวัดค่ะว่าจากช่วงขานะคะ ที่เราวัดไปถึงเอวเนี่ยนะคะ ว่ามีความยาวกี่นิ้ว เพราะว่าเราจะเอาไปวัดอีกข้างหนึ่งค่ะ เพื่อที่ให้สองข้างพอเวลาเราเย็บนะคะ จะได้ออกมาเท่ากันค่ะ ได้ขนาดเท่าไหร่เราก็มาวัดอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ วัดจากเอวนะคะ ไปหาจุดขานะคะ ที่เราต้องการจะแก้เข้านะ แล้วก็มาร์กตำแหน่งไว้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็กลับไปดูนะคะว่าเอวของอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่เราขีดมานี้นะคะ จากตะเข็บนะคะ มาถึงตรงจุดที่เรามาร์กไว้นะ ว่ามีขนาดความกว้างเท่าไหร่นะคะ เราก็วัดมานะ เพื่อเอามาขีดอีกข้างหนึ่งให้ได้ขนาดเท่ากันค่ะ เราก็วัดจากตะเข็บริมผ้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาร์กตำแหน่งไว้ก่อนค่ะ ลักษณะนี้นะ พอเราได้ขนาดที่เราต้องการจะแก้เข้าแล้วนะคะ เราก็ตีขีดเลยค่ะ ตีจากขานะคะ เฉียงไปหาเอวเลยค่ะ สองข้างเราจะทำเหมือนกันนะคะ ออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะ พอเราขีดขนาดทั้งสองข้างได้ออกมาเหมือนกันลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเลาะเส้นด้ายออกเลยค่ะ เราเลาะเส้นด้ายให้เลยรอยที่เรามาร์กไว้ลงมาประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะคะ เราเลาะตลอดไปจนถึงเอวเลยนะ พอเราเลาะเส้นด้ายออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดขานะน้าขวัญให้เพื่อนๆนะคะ เลาะเลยลงมาประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะ ส่วนตรงหมุดกระเป๋านี้นะคะ เราก็ตัดผ้าออกเลยค่ะ ตัดผ้าด้านล่างออกเลยนะคะ หมุดก็ยังคงติดอยู่ที่ผ้าด้านบนนะคะ เราค่อยๆค่อยๆใช้คัตเตอร์ตัดค่ะ หรือกรรไกรเล็กๆก็ได้ค่ะ พอเราเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ หมุดก็ยังคงติดอยู่ที่ผ้านะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ หมุดก็ยังคงติดอยู่ที่ผ้าเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดผ้าส่วนเกินออกกันเลยค่ะ ตรงจุดที่น้าขวัญให้มาร์กตำแหน่งไว้นี้นะคะ เรากิบผ้าไปลักษณะนี้นะ กิบผ้าไปลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็มาตัดผ้าจากเอวลงไปเลยค่ะ เหลือผ้าไว้เผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆนะคะ ตัดลักษณะนี้ลงไปเลยนะ วิธีการแก้ไขกางเกงลักษณะนี้นะคะ พอเวลาเราเย็บออกไปแล้ว ตะเข็บด้านนอกก็ยังคงสวยงามของลูกค้าอยู่เหมือนเดิม แต่ตะเข็บด้านในจะมีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ สองข้างเราก็ตัดผ้าลักษณะเดียวกันนะคะ เหมือนกันนะ ตรงจุดที่เรามาร์คขาไว้นะคะ เราก็กิบลักษณะเดียวกันนะ ลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าส่วนที่เกิน1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วที่น้าขวัญให้เผื่อไว้อะค่ะ เราจะเย็บห่อตะเข็บกลับคืนให้ลูกค้าเหมือนเดิม แต่ในส่วนที่เราตัดผ้าเหลือครึ่งนิ้วกว่าๆนี้เราจะไม่ได้เย็บห่อตะเข็บให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ พอเราตัดผ้าส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราโพ้งตะเข็บริมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรากลับตะเข็บเอาด้านในออกมาก่อนนะ เพราะว่าตอนที่เราเย็บเราจะได้เย็บง่ายๆค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ที่น้าขวัญให้เลาะเลยลงไปนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ตอนที่เราจับผ้าเย็บนะคะ เราจะจับลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าช่วงที่เราเลาะเลยลงไปนี้นะคะ เราจะเย็บกลับเป็นห่อตะเข็บเหมือนเดิมของลูกค้านะคะ เราจะจับผ้าลักษณะนี้นะ เพื่อที่เราจะเย็บห่อตะเข็บกลับคืนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราจับผ้าลักษณะนี้นะคะ ตอนที่เราเย็บนะคะ เราก็เย็บตามรอยฟอกนะคะ ก็จะมีรอยเส้นด้ายเดิมอยู่นะ เราก็เดินตามรอยเส้นด้ายเดิมไปเลยอะค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้เราเย็บห่อตะเข็บกลับคืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ มันเป็นช่วงที่เราเลาะเลยลงไปประมาณ1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วอะค่ะ เราก็เย็บตามตะเข็บเดิมไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจับริมผ้านี้นะคะ วางให้พอดีกับรอยชอล์กที่เราขีดไว้ทีแรกนะคะ เดี๋ยวน้าขวัญแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่รับซ่อมผ้านะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเอามาให้เราทำแบบนี้แล้วเราแก้เฉพาะด้านหลังอย่างเดียวอย่างที่น้าขวัญกำลังทำอยู่นี้นะคะ เพื่อนๆต้องให้ลูกค้าลองสวมกางเกงนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะแก้ไปถึงจุดไหนของช่วงขากางเกงอะค่ะ ถึงจะสวยนะ ในขณะที่เราเดินเส้นด้ายตลอดแนวนี้นะคะ เราก็พยายามเดินให้ตรงรอยร่องเดิมของเส้นด้ายเดิมของลูกค้านะคะพอเราเย็บมาจนถึงช่วงหมุดกระเป๋านี้นะคะ เราไม่ต้องรีบนะคะ เราใช้วิธีการใช้เข็มปักโดยรอบของหมุดกระเป๋าอะค่ะ หมุดกระเป๋านะคะ ก็จะมีผ้าส่วนเกินออกมานะคะ เราก็ใช้วิธีการใช้มือหมุนหัวจักรนะคะ เพื่อที่ให้เข็มค่อยๆแทงลงไปตรงรอบหมุดอะค่ะ ช่วงตรงนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำ เพราะว่าถ้าเราเย็บพลาด เข็มเราอาจจะหักได้อะค่ะการเย็บแบบนี้นะคะ ด้านนอกออกมาโดยรวมแล้วก็คือจะเหมือนเดิมของลูกค้าค่ะ เพียงแต่ขนาดสะโพกและเอวก็คือจะเล็กลงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แต่ว่าตะเข็บด้านในจะมีความเปลี่ยนไปเล็กน้อย เราจะต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังด้วยนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วแถบหนึ่งเดี๋ยวน้าขวัญให้ดูนะคะ อันนี้นะคะสังเกตนะว่าโดยรอบของหมุดแล้วจะมีเนื้อผ้าเหลืออยู่อะค่ะ เราก็ใช้วิธีการใช้เข็มแทงรอบหมุดอะค่ะ ที่มีผ้าส่วนเกินออกมา แล้วเดี๋ยวเราเย็บอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเราก็เย็บลักษณะเดียวกันนะคะ เย็บให้ตรงรอยฟอกเส้นด้ายเดิมนะคะ พอมาถึงตรงหมุดนี้นะคะ เราก็ค่อยๆใช้เข็มแทงโดยรอบอะค่ะ หมุดของกระเป๋ากางเกงแต่ละตัวจะมีความแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็คือหมุดกระเป๋าเขาจะมีลักษณะแบนนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะใช้ตีนผีที่เราเย็บผ้าตามปกติเนี่ยค่ะ เย็บขึ้นบนหมุดได้เลยนะ แต่กางเกงบางตัวนะคะ ก็คือจะมีความนูนของหมุดอะค่ะ ถ้าเป็นหมุดลักษณะนูนเราจะต้องเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะได้เย็บวนรอบหมุดได้อะค่ะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้าขวัญให้ดูตะเข็บด้านในนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตะเข็บด้านนอกก็คือก็จะออกมาเหมือนเดิมของลูกค้าค่ะ รอยฟอกก็ยังอยู่เหมือนเดิม หมุดก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะ เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็คือจับริมผ้าให้ตรงกับรอยชอล์กที่เราขีดไว้ทีแรกนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยๆใช้เข็มปักรอบหมุดอะค่ะ แล้วก็ใช้มือหมุนจักรนะคะ ค่อยๆหมุนแล้วก็เอาเข็มแทงริมผ้าค่ะ รอบหมุดนะ เดี๋ยวน้าขวัญขออธิบายกับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งหัดรับซ่อมผ้านะคะ กางเกงตัวนี้พอเวลาเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตะเข็บด้านข้างจะออกมาสวยงามเหมือนเดิม หมุดกระเป๋ายังคงเหมือนเดิม แต่ว่าตะเข็บด้านในนะคะ จะมีความเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เย็บห่อตะเข็บให้ลูกค้าเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่เรารับงานในกรณีที่กางเกงของลูกค้ามีราคาแพง ก่อนที่เราจะรับงานเราจะต้องพูดคุยกับลูกค้าก่อนนะคะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้นะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้าค่ะ เราจะต้องแนะนำและเราจะต้องอธิบายลูกค้าก่อนนะคะ ว่าเราทำด้านนอกให้ได้เหมือนเดิม แต่ว่าตะเข็บด้านในมีความเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะเขาก็จะไม่เข้าใจอะค่ะ คิดว่า เย็บแล้วจะต้องออกมาสวยงามเหมือนเดิม การรับงานซ่อมผ้านะคะ คือการพูดคุยกับลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญนะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้เนาะ เพราะว่าถ้าเราได้พูดคุยกับลูกค้าแล้วทำความเข้าใจกันนะคะ เราจะซ่อมผ้าง่าย พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วตะเข็บด้านข้างออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีรอยฟอกเหมือนเดิมของลูกค้านะ ตะเข็บด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำขอบกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มตัดขอบกางเกงให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการเลยค่ะ เราเลือกต่อขอบตรงกึ่งกลางหลังนะคะ อันนี้นะคะก็คือจุดตำแหน่งของหูกึ่งกลางหลังนะ เราพับลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วเราเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ กันผ้าเลื่อนนะ พอเรากัดเข็มหมุดได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดที่เราจะตัดขอบออกกันเลยค่ะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าต้องการให้เราแก้เข้า 4 นิ้วนะคะ เราก็วัดเข้าไปเลยค่ะ 2 นิ้วค่ะ 2 นิ้วคูณ 2 เท่ากับ 4 นิ้วแล้วนะคะ แล้วเราเย็บตามขนาดที่เราต้องการแก้เข้าเลยค่ะ พอเราเย็บได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราตัดผ้าส่วนเกินออกเลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจับผ้าแบะตะเข็บลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ตอกตอกผ้า เพื่อที่ให้ผ้าแบนลงหน่อยนะคะ พอเวลาที่เราเย็บประกบติดกันนะคะ ผ้าจะได้ไม่หนาเกินไป พอเราทำลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจับขอบประกบเย็บติดกันเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าน้าขวัญจะตัดตะเข็บไม่ตรงกันนะคะ เพื่อที่ช่วยไม่ให้ผ้าขอบหนาเกินไปนะ ถ้าเราทำตะเข็บชนกันแล้วพอเวลาเราเย็บอะค่ะ ตะเข็บจะหนาเกิน เราก็เย็บขอบประกบติดกันก่อนค่ะ เพื่อนๆสังเกตหรือเปล่าคะจำได้ไหมว่ากางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราเข้า 4 นิ้ว แต่ตอนที่น้าขวัญตัดผ้าของตัวกางเกงอะค่ะน้าขวัญตัดข้างละ 1 นิ้วครึ่งนะคะ เท่ากับ 2 ข้างรวมกันก็จะได้แค่ 3 นิ้ว แต่ว่าเราตัดขอบกางเกงทั้งหมด 4 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเย็บขอบกางเกงติดกับตัวกางเกงนะคะ เราจะต้องใช้เทคนิคการดึงนะคะ เราก็เอาขอบตรงที่เราต่อกึ่งกลางหลังไว้นะคะ มาวางไว้ให้ตรงกับตะเข็บกึ่งกลางหลังนะ แล้วเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนลักษณะนี้นะคะ จับให้ตรงนะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ อันนี้นะคะ ผ้าของตัวกางเกงจะเหลือมากกว่าผ้าของขอบนะคะ เพราะว่าเราตัดไม่เท่ากัน เราตัดผ้าของตัวกางเกงน้อยกว่าผ้าของขอบอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บนะคะ เราก็จะต้องดึงนะคะ ดึงเฉพาะขอบนะคะ ส่วนตัวกางเกงเราไม่ต้องดึงค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บขอบกันเลยค่ะ เราก็จับผ้าลักษณะนี้นะคะ เราดึงเฉพาะขอบนะคะ ส่วนตัวกางเกงเราค่อยๆเกี่ยนะ แล้วเราก็เย็บตามรอยเดิมของเขานะคะ ในขณะที่เราเย็บนะคะ เราก็พลิกดูด้านในด้วยนะคะว่าตกตะเข็บหรือเปล่านะ ในขณะที่เราเย็บนะคะ นิ้วชี้ของเรานะคะ นิ้วชี้มือซ้ายของน้าขวัญนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะ น้าขวัญจะใช้นิ้วชี้ของมือซ้ายค่ะ กดตะเข็บไว้ เพื่อที่น้าขวัญจะสังเกตนะคะ สัมผัสดูด้วยค่ะว่าผ้าด้านในจะตกตะเข็บหรือเปล่า แล้วเราก็กดผ้าเพื่อที่ไม่ให้ขอบบิดด้วยนะคะ ก็คือมีเพื่อนๆเนาะคอมเมนต์มาถามน้าขวัญว่าวิธีการเข้าขอบอย่างกางเกงแบบไหนนะคะ ที่ไม่ทำให้ขอบบิดนะ ก็คือเราก็ใช้นิ้วกดผ้าไว้อะค่ะ นิ้วกดผ้าไว้นะ ในขณะที่นิ้วชี้ของเรากดผ้านะคะ เราจะสัมผัสได้อะค่ะว่า ตะเข็บด้านล่างอะค่ะ ผ้าที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ จะตกตะเข็บหรือไม่ตกตะเข็บนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากางเกงตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเย็บหูแล้วก็เย็บป้ายติดให้ลูกค้าก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เดี๋ยวน้าขวัญไปกางให้ดูโดยรวมที่โต๊ะนะคะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขนาดของเอวก็จะเล็กลงไป4นิ้วนะ ค่ะ ด้านในที่เราเย็บออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ขอบก็จะไม่เบี้ยวนะ วิธีการเย็บนะคะ ก็คือเราใช้นิ้วกดผ้าไว้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตะเข็บด้านข้างนะคะ ก็คือตะเข็บก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ออกมาโดยรวมก็คือจะเหมือนเดิมของลูกค้านะ หมุดกระเป๋าก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันค่ะ ก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมของลูกค้านะคะ แต่ว่าด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะ ด้านในตะเข็บก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เพราะว่าเราจะไม่ได้เย็บห่อตะเข็บให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะ ตะเข็บจะต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ